เอาละครับกลับมาอีกรอบหนึ่งนะฮะ เมื่อวันก่อนไปที่บังเกอร์เราไม่สามารถเข้าไปในห้องนิรภัยได้นะครับเพราะว่าไม่มีโค้ดวันนี้กลับมาอีกรอบหนึ่ง ที่ สองหมื่น เมตรในทุ่งหญ้าเหมือนเดิมนะฮะบังเกอร์เขาบอกว่ามันจะมีคอมมานโด spawn อยู่หน้าบังเกอร์นะครับเป็นซอมบี้ให้เราจัดการจะ drop เป็นโค้ดซึ่งวันก่อนเราไปเนี่ยไม่มี <laughs> ไปอ่านดูใน Discord เหมือนจะเป็น bug บางคนก็ spawn บางคนก็ไม่ spawn ถ้าไปถึงแล้วไม่เจอเนี่ยคือเข้าไม่ได้ ทำได้แค่อยู่ข้างนอก แต่ถ้าเกิดเจอคอมมานโดนะฮะให้จัดการแล้วก็รถคว่ำครับ แต่หงายได้โอเคขอบคุณมากเหยียบอะไรเมื่อกี้ล้อเบี้ยวอีกโอ้โหชีวิต ทำไมมันรันทดอย่างนี้ในเกมนี้ สะดุดนี่สะดุดหน่อยสะดุดอะไรอ่ะเมื่อกี้ นิดเดียวเองล้อเบี้ยวแล้วฮะ นี่คือ monster truck นะครับปีศาจกลับมาที่คันนี้นะฮะคันนี้หงายได้เองนะครับ น่าจะปลอดภัยกว่า แต่ไม่รู้ว่าการกินน้ำมันเนี่ยปรับหรือเปล่า เรามุ่งหน้าไปที่ สองหมื่น เมตรเลยนะฮะไม่ต้องแวะ ยกเว้นถ้าเกิดเจอเก้าอี้เอางี้ดีกว่าเก้าอี้เอาไว้ก่อนผมว่ามุ่งหน้าไปก่อนเลยดีกว่านะครับเผื่อจะเจอ เพราะว่าเก้าอี้เนี่ยคือใช้ในการทำบั๊ก ฮะ อะไรหมด อะไรหมดหม้อน้ำใช่ไหม อ๋อยังมีอยู่หม้อน้ำเกลี้ยงเลยฮะ หนึ่งพันสี่ร้อย เมตรหม้อน้ำหายหมดห้าลิตร โอ้พระเจ้าช่วย อ่ะโอเคครับ หม้อน้ำจากรถดั้งเดิมนะฮะรถในบ้าน ดูซิจะเป็นยังไงจำไม่ได้อะว่าต้องใช้หม้อน้ำอันไหนยังไง <laughs> คือคือเกมรถแต่ละคันคือไม่ ไม่สมบูรณ์เลยอะแต่ละอย่าง ต้องดีไซน์ต้องดัดแปลง เห็นใน Discord เนี่ยแจ้งว่าอาทิตย์หน้านะครับจะเป็นการแก้บั๊กครั้งใหญ่ คือเพิ่งรู้สึกตัวหรือเปล่าว่าต้องแก้บั๊กเกมตัวเอง <laughs> มันเริ่มเยอะเกินไปใช่ไหมคือแก้บั๊กหน่อยก็ดีเพราะว่าเกมเริ่มแบบคือเกมเล่นยากเหลือเกินตอนนี้ บั๊กเยอะเออไม่เป็นไรครับรถเรา <laughs> หัวทิ่มน้ำ แต่เดี๋ยวนะรถเรามันหงายได้ไม่ใช่เหรอ โอ้ยปวดหัวเหลือเกิน หงายสิรถ เออ โอเค <laughs> ลำบากจริงๆ เออขึ้นไป อือ สามจุดหนึ่งลิตรโอเคออยใช้ได้โอ้ยหม้อน้ำใช้ได้ เปลี่ยนแค่หม้อน้ำของที่บ้านขับได้ยาวๆเลยฮะสบายมาก รอเช้าก่อน เอาละฮะจะถึงไหม สองหมื่น เมตร ไม่ได้เติมอะไรเพิ่มเติม เดิมๆมาจากบ้าน ขับตรงมาอย่างเดียว เดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งดูหม้อน้ำก่อน จะหมดหรือยัง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ออยได้อยู่ น่าจะต้องเติมน้ำ water มา สามสิบฝาขวดขอบคุณครับ มาลุ้นกันว่าจะมีไหมคอมมานโดถ้าไม่มีนี่คือเสียเที่ยวเลยนะคอมมานโดจะอยู่ข้างหน้าบังเกอร์ เดินเก้อๆอยู่ข้างหน้าแวร์ ไหนคือคอมมานโด คือเหมือนบางคนก็เจอบางคนก็ไม่เจอ นู่นหรือเปล่า นู่นไม่น่าจะใช่ เขาบอกว่าอยู่แถวนี้ เป็นคอมมานโดยืนข้างหน้า เพื่อ drop โค้ดเข้าไปข้างในห้องนิรภัย อยู่ไหนอะคอมมานโด ผมว่าน่าจะ spawn อยู่ใต้ map อะ น่าจะตก map อ่ะโอเคมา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 ข้างใน เผื่อจะเจอเก้าอี้ ถ้ามีเก้าอี้อยู่ข้างในก็โอเคนะ ใช้เก้าอี้ได้แต่ข้างในมันมืดมากตอนสู้ อือฮึ ทำไมมาอยู่ตรงนี้ Sprinter อ่ะโอเคไฟดับเออพอมองเห็นหน่อย เอออ๋อเมื่อวานไฟไม่ติดเหรอ เมื่อวานมองไม่เห็นเมื่อวานมืดมาก มาซอมบี้มาอ๋อพังอันนี้ ก็ว่าอยู่อือฮึ อ่าฮะ มีคอมมานโดไหม ส่งหัวหน้าแกมาหน่อย บอสอยู่ไหนบอสบอส บอสมาจากข้างบนเหรอโอ้ อืมอืมเป็นไง ฮาศาสตร์ฮาศาสตร์ ฮาศาสตร์ซอมบี้ หมดหรือยังหมดแล้ว มีเก้าอี้ไหมขอเก้าอี้หน่อย โอ้เก้าอี้ไม่มีครับ โอเค มา ไปใหม่อีกรอบหนึ่งฮะ รอบนี้จะหาเก้าอี้ไปด้วยคือรอบแรกมั่นใจว่าจะเจอไง คิดว่าเขาน่าจะแก้แล้วอะไรอย่างนี้เปล่าเลยฮะ <laughs> อย่าไปมั่นใจอะไรมากเกมนี้ หาเก้าอี้ไปด้วยจะได้ใช้บั๊กในการเข้าไปในห้องเมื่อกี้ได้ ถ้าเราไม่เจอโค้ดหาเก้าอี้ตามบ้านติดไปด้วยฮะ เอ๊ะมีใช่ไหมเก้าอี้มีครับมีครับเจอแล้วโอเค ขอบคุณมาก โหมีสองอันด้วย ดีมากเลย ขอหน่อย ขอก่อนพี่ซอมบี้แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งใจเย็น อือฮึ รอดแล้วมีเก้าอี้แล้ว สองหมื่นเมตรรอบที่สองเหนื่อยมากกว่าจะมาถึงแต่ละรอบ ไหนจะอุปสรรคระหว่างทาง นู่นนี่นั่นเต็มไปหมด แต่อันนี้ไม่ต้องเติมอะไรเพิ่มนะมาถึงเลย สองหมื่นเฮ้ยมีบ้านด้วยเหรอ บ้านสปอนก่อนแล้วมีคอมมานโดไหม ยืนอยู่ข้างหน้ามีไหม โล่งฮะโล่งมาก มีไหมมีไหม คอมมานโด เขาจะเดินอยู่แถวๆนี้แหละ โอ้สองรอบไม่เจอเลย โอเคไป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  เคลียร์ข้างในก่อน เหมือนฝนจะตก ฝนกดตกครับ มาเลยมาเลยข้างในโอ้ Sprinter อีกแล้วนาย อือฮึ มาซะซอมบี้ ไฟ ไฟติดสิเออโอเค ติดสักนิดนึงก็ยังดี ข้างนอกฝนตก ระวังเป็นหวัดนะครับพี่ซอมบี้ เป็นหวัดเดี๋ยวไม่สบายผมเป็นห่วง อือฮึอือฮึ บอสบอส อ้าวบอสไม่มาเหรอ อ๋อสองตัวนี้ อืม บอสมาอะฮะ ล้มไป โอเคเรียบร้อย ห้องนี้เฮ้ยห้องนี้มีโอ้โห ทำไมรอบที่แล้วไม่มีอ่ะ โอเคเก้าอี้นี้ก็ได้ เราก็นั่งเก้าอี้นะครับ นั่งเก้าอี้แล้วรอลุ้นว่ามันจะดีดเข้าไปข้างในเวลาเรายืนขึ้น ต้องให้เก้าอี้เออหันไปอย่างนี้หันไปอย่างนี้ แล้วกระโดด แบบนี้แหละแบบนี้แหละ มันจะมีจังหวะ มันจะมีจังหวะ เห็นนะดันมาอีกดันมาอีกดันมาอีก อืมเฮ้ยได้แล้ว โอ้ โอ้โห ต้องเอาเก้าอี้มาให้อยู่แบบใกล้ๆเลยฮะแล้วก็หันหน้าเข้าหาประตูแล้วกระโดดมาทางนี้ เรียบร้อยโอ้โห ทะลุมาได้แล้ว ข้างในนั้นคือ นี่คือห้องบัญชาการ มีอะไรเนี่ยมีโน้ตด้วย อะไรเนี่ย too late สายไปแล้วใครเป็นคนเขียนไว้แล้วตรงนี้นี่คือ เก็บปืนก่อนเก็บปืนก่อน เก็บได้ไหมเก็บได้อ่า เรียบร้อยครับกว่าจะได้มา นี่คือห้องลับ ตามชื่ออัปเดตนะฮะ Vault ข้างในก็มีปืนอยู่แล้วก็มีหนังสือโน้ตเขียนว่าสายเกินไป too late ยังอยู่นี่โอ้โห แสง ยังกับปืนมาจากต่างดาว คุ้มค่าแก่การเสียเวลาไหมสี่สิบนัดในรังเพลิงอีกสิบนัด โอเคฮะ ซอมบี้ผู้น่ากลัว แกต้องเจอกับอันนี้ อื้อ ไม่เห็นแถบเลือด <laughs> รถแค่นี้เองเหรอ อะไรเนี่ยนี่มันปืนโอ้โห เสียเวลาเก็บตั้งนาน อืม สองนัด ยังไม่หมดสามนัด จัดการซอมบี้ตัวหนึ่งตัวธรรมดาสามนัด โอ้โหปืน ไม่คุ้มค่าแก่การเสียเวลาเลย อ่ะกระสุนจำกัดด้วยเก็บไว้ก่อนแล้วกันเผื่อต้องใช้ โอเคฮะเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ